สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำถั่วกวนค่ะ วิธีทำถั่วกวนแบบไม่ต้องแช่ถั่วข้ามคืน ได้ถั่วกวนเนื้อละเอียดเนียนนุ่ม อร่อยน่ารับประทานมากเลยค่ะ ถั่วกวนสูตรนี้สามารถนำไปทำเป็นไส้ขนมต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นไส้ขนมเปี๊ยะค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำถั่วมาล้างทำความสะอาดค่ะ จะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือก ยี่ห้อไร่ทิพย์แบบนี้นะคะ ถุงหนึ่งครึ่งกิโลค่ะ หรือ ห้าร้อย กรัม นำมาเทใส่ภาชนะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ถั่วเขาจะมีสีเหลืองทองนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดจนกระทั่งน้ำที่ล้างใสค่ะ จะล้างด้วยน้ำสะอาด ห้ารอบนะคะ จนกระทั่งน้ำใสค่ะ ต่อไปเราจะนำถั่วที่เราล้างนะคะ ไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำถั่วไปใส่ลงไปในน้ำค่ะ จากนั้นจะต้มต่อประมาณ สิบ นาทีค่ะ ต้มต่อจนกระทั่งน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ หากว่ามีฟองลอยอยู่ก็ให้เราตักออกค่ะ พอครบ สิบ นาทีก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็นำถั่วไปกรองในกระชอนเพื่อเอาน้ำออกค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปเราจะนำถั่วที่สะเด็ดน้ำแล้วใส่ในซึ้งค่ะ เราจะนำถั่วไปนึ่งค่ะ เกลี่ยถั่วให้ทั่วกระจายบนซึ้งนะคะ จากนั้นนำไปนึ่งบนหม้อน้ำร้อนเดือดค่ะ จากนึ่ง สิบห้า นาทีนะคะ โดยใช้ไฟปานกลางค่ะ เมื่อครบเวลาจะนำออกจากเตาค่ะ ลองตรวจเช็คถั่วดูให้ทั่วนะคะ ว่าถั่วของเรามีความอ่อนตัว แล้วก็ลองบี้ดูถ้าเขาแหลกง่ายๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้ายังแข็งอยู่ก็ให้เรานำไปนึ่งต่อค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เรานำถั่วมาใส่ภาชนะที่เราจะผสมค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะ จะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ สามารถใช้เป็นกะทิสดได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดี พักเขาไว้ให้อุ่น แล้วก็นำไปปั่นค่ะ ปั่นส่วนผสมด้วยความเร็วจนได้ส่วนผสมที่มีความเนียนละเอียดนะคะ จากนั้นให้นำส่วนผสมที่ได้มาเทใส่ในกระทะค่ะ เมื่อเทส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปตั้งไฟค่ะ จะเปิดไฟอ่อน แล้วก็กวนเขาไปเรื่อยๆค่ะ กวนจนกระทั่งถั่วกวนมีลักษณะเนื้อเนียนนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะ จะใช้เวลากวนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อได้เนื้อเนียนสวยและไม่ติดกระทะแบบนี้แล้ว ก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ แผ่กระจายถั่วกวนให้ทั่วนะคะ เพื่อให้เขาได้กระจายความร้อนค่ะ จากนั้นให้นำพลาสติกแรปมาคลุมไว้ค่ะ โดยให้พลาสติกแนบไปกับถั่วกวนเลยค่ะ เพื่อป้องกันถั่วแห้งนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ ถั่วกวนสูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องเสียเวลาแช่ถั่ว ก็ได้ถั่วกวนเนื้อเนียนละเอียด นุ่มหอมอร่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ